ลิมจอมทองครับวันนี้ ต้องบอกว่าเกมที่แล้วเจองานหนักมากครับจ่าฝูงเจอกับตลาดน้อยครับแล้วก็แพ้มาวันนี้มาเจอกับ Midfield FC บ้างครับโอ้เรียกว่าหัวตารางเหมือนกันครับสำหรับ Midfield FC ครับ มาเจอกับมุสลิมจอมทอง ก็ต้องบอกว่าเป็นงานหนักอย่างต่อเนื่องเลยครับเกมที่แล้วเนี่ยโอ้โหฟอร์มถล่มทลายเลยครับสำหรับมิดฟิลด์ครับ โดยเฉพาะทางด้านพี่จายครับ กัปตันทีมครับ วันนี้ไม่อยู่ในสนามก็จริงครับ ตัวผู้เล่นคนอื่นๆนี่ตัวหลักยังอยู่กันครบครับแซม อาร์มครับเจดวันนี้ก็ลงมาเป็น ห้องเครื่องตรงกลางให้กับทางด้านมิดฟิลด์เหมือนเดิมครับอาร์ม เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านมิดฟิลด์ครับอยู่ในชุดสีฟ้าครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเจอกับมุสลิมจอมทองมาชุดสีเขียวครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับมิดฟิลด์ เอาเลยเตะลื่นไปเองจังหวะนี้ยังได้ครับ
มาสีเขียวมา
ชิปยาวขึ้นมาโอ้โหอาร์มแม่รูปร่างเป็นรองครับ จังหวะเทคตัวนี่โอ้โห ต้องบอกว่าอาจจะเป็นรองเรื่องสรีระครับแต่ว่าอาร์มมีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วครับ วันนี้เจอกับมุสลิมจอมทองนี่ต้องบอกว่า มุสลิมจอมทองก็ต้องพยายามแก้ตัวครับสำหรับเกมที่แล้วนี่ผลงานไม่ดีครับเจอกับตลาดน้อยแล้วแพ้มาครับเบนซ์ จับบอลลูกนี้ไม่ดีครับ ลึกเกินไปแล้วโดนเตะสวนยาวขึ้นมาข้างหน้าครับโอ เก็บบอลลงมาสวยครับ แล้วแปะสั้นๆออกมาแม็ก เปลี่ยนแกนเร็วแล้วขึ้นทางขวาครับอาร์มเจด ดึงบอลหลบแล้วแปะสั้นๆมาอาร์มเปิดจังหวะเดียวสวยแล้วแซมโอ้โหลูกนี้มาดีด้วยข้างเท้าแล้วโอ้โหแต่ผู้สับตูดีกว่าครับโอ้จังหวะสุดท้ายนี่โอ้โหล้มตัวปัดในปฏิกิริยาล้วนๆครับ เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้กองหลังปิดกันไม่ดีเองครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับเตะยัดมาเสาสองไม่มีใครครับ โอ้โหน่าจะได้ครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โหแซมดีดมานี่ตรงกรอบด้วยครับแต่ว่า ต้องชมผู้รักษาประตูครับจังหวะสุดท้ายยังแน่นอนครับ ย้อนกลับหลังอ้าวแล้วกองหลังกับผู้รักษาประตูไม่เข้าใจกันเองครับว่าจังหวะสุดท้าย เฮ้ยปล่อยบอลไม่เล่นทั้งคู่ครับโอ้เรียกว่าเปิดมากักกันไปหน่อยครับแต่มุมอีกครั้งหนึ่งครับมิดฟิลด์ยกไปเสาสองเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เป็นเจดโมงแต่โอ้โหปัดทิ้งได้ครับบอลตกพื้นผู้รักษาประตูรับลำบากเลยครับ เป็นเตะมุมโอ้โหสองครั้งติดต่อกันเลยครับทางด้านมิดฟิลด์เอฟซี บุกหนักเลยครับตอนนี้พยายามจะเอาประตูขึ้นนำครับโหม่งทิ้งได้ครั้งหนึ่ง เบน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แม็กจับบอลไม่ค่อยดียังได้อยู่ครับสำหรับมิดฟิลด์ แปะสั้นๆครับกลับไปตั้งกันใหม่ครับโอ้เจดลงมาล้วงบอลต่ำครับข้างหน้ามีวิ่งโฉบให้อยู่ครับอาร์ม ดีขึ้นหลังมาเจดแปะโอ้ยบอลมันย้อนหลังนิดนึงยังได้ครับแม็กกลับไปตั้งกันใหม่ครับโอ้ เล่นบอลกันโอ้เคลื่อนที่กันต้องบอกว่าเต็มพื้นที่ครับสำหรับมิดฟิลด์โอ้โหแล้วแซม ต้องบอกว่าจริงๆครับไม่ได้เป็นคนที่มีจุดเด่นจากลูกยิงไกลอยู่แล้วครับโอ้แต่แซมยิงลูกนี้โอ้ถือว่ายิงได้แม่นครับ แต่ผู้รักษาประตูยังปฏิเสธออกไปได้ครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งโอ้ได้เตะมุมนี่เป็นว่าเล่นแล้วสำหรับมิดฟิลด์ยกมาเสาสองโมงแล้วโอ้โหแม่ลูกนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ พี่ของออฟอะชื่อออฟเหมือนกัน ไม่รู้อะเห็นออฟพามา
ไอขนาดเส้นไม่ดีครับเป็นดักได้แต่ว่าแม่จังหวะนี้เหลี่ยมดีครับ ลี่ให้ยัดมาทางขวาครับ จับไปต่อเอาลี่มาได้ตอนนี้หลุดเข้ามาทางขวาแต่ว่าโอ้โหโดนตามมากบติดแล้วจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้านมิดฟิลด์ครับ จังหวะจะลุยไปเมื่อสักครู่ครับ ตูมเล่นเร็วทันทีครับ โอ้ กระโดดขึ้นมาแล้วจะลุยตรงกลางแม่แก้ไขจังหวะนี้อาร์มสั้นเกินไปครับโดนเตะทิ้งออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เจ็ด โอเบิ้ลตูมเดียวขึ้นหน้าไม่มีใครครับโมงเอาผิดเหลี่ยมนิดนึง เตะชันแหลบมา บังกันอยู่จังหวะท้ายแย่งจากเท้าเลยครับอาร์มดักกลับมาได้ครับเจ็ด ทางขวามีแต่ให้ตรงกลางข้างในแซมตัดมาแล้วยิงชันแหลบออกหลังครับโอ้โหวันนี้ ลงมายืนศูนย์หน้าแทนหน้าพี่จาครับโอ้แล้วทำผลงานได้ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะดีครับจังหวะหลายๆเกมครับวันนี้ในช่วงต้นเกมนี่มีโอกาสจบสกอร์ได้เยอะครับแซม แต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ครับต้องชมผู้รักษาประตูของมุสลิมจอมทองครับเปิดยัดมาลูกนี้ปั๊มบอลกันยังได้อีกทีทางขวาจะจับบอลให้ดีครับแซมจังหวะสุดท้ายออกหลังไปเองครับ จังหวะเปิดยัดมาเมื่อสักครู่นี่ไปชนกันนี่เป็นการปั๊มบอลกันนะผู้ตัดสินก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแล้วก็ จังหวะนี้ผู้รักษาประตูนี่ เหมือนจะ ถอดถุงมือออกมาผูกเชือกรองเท้าครับ อ่าแล้วมาดูตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับมุสลิมจอมทอง ลูกเกมนี้อาจจะเป็นทางด้านมิดฟิลด์อาจจะครองบอลเยอะกว่าก็จริงครับแต่ว่า สกอร์นี่ยังไม่มีขยับครับเสมออยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโอเปิดไม่ค่อยดีแล้วให้ตรงกลาง ไม่บอลสุดท้ายมันก็ยังแรงเกินไปครับพยายามจะให้มาที่ลี่ครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับมิดฟิลด์เล่นสั้นๆครับโอ วันนี้ก็มีทางด้านโอนี่กลับมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟให้กับมิดฟิลด์ครับ ตัวผู้เล่นก็หลักๆอ่ะก็อยู่กันครบครับ แม็ก ให้จะให้ตัดหลังลูกนี้ยังโดนเคลียร์ทิ้งออกข้างครับ ยังไปลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดชันแลบมาเตะทิ้งจังหวะสองเจ็ดยังได้ครับดูว่าจังหวะนี้จะลุยไปตรงกลางโดนแหย่ทิ้งออกหลังเป็นเตะมุมอีกครั้งทางด้านขวาครับสำหรับมิดฟิลด์ เอฟ ซี เตะมุมต้องบอกว่าโดยเฉพาะในครึ่งแรกนี่ เยอะมากครับทางด้านมิดฟิลด์แล้วจังหวะนี้เบนซ์หม่งไม่ตรงกรอบอีกครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับมุสลิมจอมทองยังต่อเกมกันไม่ค่อยติดเลยครับสำหรับมุสลิมจอมทองครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาโอ้โห ยังไม่แม่นครับเนี่ยการให้บอลยังขาดความแม่นยำอยู่ครับทางด้าน มุสลิมจอมทองครับ ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับเบนซ์ โอ้ ค่อยๆเซตขึ้นมาแม็ก เจดโอ้จะเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้เพื่อน ถอนลงมาเอาบอลต่ำครับ โอ้แล้วทุ่มไกลสวยด้วยทางซ้ายเก็บได้แล้วตัดเข้าในมาจังหวะนี้โอ้ยังเตะทิ้งครับ จังหวะสุดท้ายครับแม่ จับบอลต้องบอกว่าเกือบจะได้ครับข้างหน้าของมุสลิมจอมทองครับ ทุ่มเล่นสั้นทันทีเอ้า โอ้ไปจังหวะนี้เสียบอลกันเองครับโอ้โหเล่นยากเกินไปครับ ปล่อยไหลมาเป็นยิงแม่โดนไม่ค่อยดีครับจังหวะสองต้องเคลียร์ทิ้งแล้วบอลมันขุกขิกอยู่เก็บได้แล้วจะสวนกลับให้ไม่ดีเพื่อนยังได้อยู่ครับลี่ให้ตรงกลางมาข้างหน้ามีครับ โอ้แล้วฟ้าจังหวะนี้อาร์มไปสะกิดนิดนึงครับ โอ้แล้วเล่นเร็วทันทีครับตอนนี้ให้มาหลุดเดียวครับตอนนี้จับแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับมุสลิมจอมทอง โอ้โหจังหวะนี้น่าจะได้ประตูขึ้นนำสุดๆครับโอ้โหเนี่ยจังหวะไปพลาดครับกองหลังของมิดฟิลด์ครับ โยกเข้าในมาจ่ายติดแล้วจะสวนกับมิดฟิลด์อาแล้วแซมข้างหน้าครับมีสองคนแทงทางขวามาเบนวิ่งหน้าตั้งมาขวาสุดเปิดยังไม่ออกมาเสาแรกก็โดนเตะทิ้ง โอ้โหต้องบอกว่าสักครู่นี้โอกาสทองฝั่งเพชรเลยครับสำหรับทางด้านมุสลิมจอมทองครับ ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหถ้าเปลี่ยนโอกาสเมื่อสักครู่ให้เป็นประตูได้นี่นำไปแล้วครับไปมุมทางฝั่งขวาครับสำหรับมิดฟิลด์ยกไปเสาสองเหมือนเดิมแล้วคราวนี้เป็นเจดโมงไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับสกอร์ยังคงเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเกมระหว่างมุสลิมจอมทองกับมิดฟิลด์ เอฟ ซี ครับ ลี่ให้ตัดหลังยังไม่ผ่านกับมัน โยกเข้าซ้ายมายังได้ทีครับมันวันนี้ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เติมเกมลุกสวยๆครับ โอ้ผู้ตัดสินให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับบอลสุดท้ายไปชันแหลบผู้เล่นของมุสลิมจอมทองออกหลังครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับมิดฟิลด์ เอฟ ซี ดูครับ หาเพื่อนข้างในกรอบอยู่ครับแล้วทิ้งยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับโหม่งทิ้งออกมาได้ เสาสองบอลตกแล้วก็หลุดออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มทางฝั่งขวาครับสำหรับมิดฟิลด์ แม็กทุ่มเร็วเลยครับย้อนกลับมาโอ อาร์ม โอ้โหแม่ดึงหลบสวยสองสามคนหลุดมาได้อาร์ม ไหลทางซ้ายมาตรงนี้ยิงแล้วก็มาผู้ประตู super save อีกแล้วครับ โอ้โหอาร์มนี่ต้องบอกว่าจังหวะผิวหลบตรงกลางเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหหลบสวยครับสองสามคนนี่ไปได้ครับ ทุ่มยัดขึ้นมาเจ็ด อาร์ม มาดูว่ามีความคล่องครับอาร์มตัวไม่ใหญ่ครับเปิดด้วยขวาไม่ผ่านครับ โอ้จังหวะดึงหลบสองสามคนเมื่อสักครู่เนี่ยตรงกลางนี่เข้ากันพรวดเดียวเราเสียบอลครับ เกือบโดนครับ มงทิ้งออกมาได้อาแล้วข้างหน้ามีครับ ลี่แต่หลบเข้าในแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหเบน ยังมาช่วยสะกิดได้ครับจังหวะสุดท้ายมาเกือบครับ เจเสียบอลดักกลับมาครับมุสลิมทองลี่เราลูกนี้ฟาวครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวไปก่อนครับ เอาแล้วมาดูว่าฟรีคิกบริเวณกลางสนามของมุสลิมจอมทองครับ โอ้โหสองจังหวะนี่เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกปั่นโค้งเข้ามาเอ้าแล้วลูกนี้ไปขวางจังหวะสุดท้ายโอ้โห โอ้โหยังเคลียร์ไว้ได้ครับกลายเป็นว่าจังหวะเมื่อสักครู่ถ้าปล่อยไปมีโอกาสครับเพราะว่าบอลมันตรงกรอบด้วยครับวิถีบอล โอ้โหแต่พอไม่ปล่อยครับไปเลือกที่จะอ้าวแล้วเพื่อนไม่รู้กันอีกครับจังหวะนี้ โอ้โหมิดฟิลด์นี่เกือบจะเสียประตูอีกแล้วเมื่อสักครู่ครับ รูปเกมแบบนี้ครับดูครับยังไม่เข้าใครออกใครครับ มีโอกาสที่จะได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียด้วยกันทั้งคู่ครับ ปาดเข้าในมายิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบครับแบ็ค จะมีการเปลี่ยนตัวด้านหน้าสนามครับของ มิดฟิลด์ครับ จะถอดเอาทางด้านเบนซ์ออกเลยครับอ่าแบ็คซ้ายครับมีการสลับตำแหน่งครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับทิ้งยาวขึ้นหน้ามาตอนนี้เช็ดได้แต่ก็เล่นต่อไม่ได้ครับมุสลิมจอมทอง เอาแล้วมาดูว่าตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้ มาก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะโกคิกแบบนี้ต่อให้เข้าครับถ้าไม่โดนใครนี่ก็ถือว่าไม่ได้ประตูครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งเตะจังหวะนี้ทิ้งยาวขึ้นมาไม่ผ่าน เสาสองยังเป็นของทางด้านมุสลิมจอมทองครับ ไปเองครับจังหวะนี้มาให้ติดบล็อกออกข้างยังเป็นลูกทุ่มของมุสลิมจอมทองครับ เตะพลิกมาอาร์มอาร์มตอนนี้ซ้ายมีขวามีอาร์ม พาทะลุเข้าในไม่ถึงแล้วก็โดนสวนกลับแทงต่อไม่มาเอ้ายังได้ครับแทงทางขวามาตอนนี้ลี่ ให้ตรงกลางเอ้าถึงครับแล้วยิงปั่นซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เกือบโดนอีกแล้วครับมิดฟิลด์จังหวะนี้จะยิงไม่คมเองครับแต่นั่นมุสลิมจอมทองครับแม่สามคนครับใช้โอกาสกันเปลืองไปนิดหนึ่งครับ จังหวะแบบนี้จริงๆก็ต้องพยายามเน้นหน่อยครับ เปิดยัดขึ้นมาทางขวาเก็บได้ครับแซม ดึงบอลรอเพื่อนแล้วให้ตรงกลางมาแม่ช้าเกินไปครับ เคลียร์ทิ้งออกมาก็เก็บบอลเล่นไม่ได้ครับทางด้านมุสลิมจอมทอง เจ็ด ให้ทางซ้ายออกมา ตัวหนึ่งสองบอลสุดท้าย ไปได้หรือเปล่าสุดเส้นจังหวะนี้ออกมาได้ครับลงให้คืนหลังมาเอ้าบอลสุดท้ายโอ้โหไปกักกันเองเกือบครับ จังหวะสุดท้ายยังช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วทันทีครับอาร์ม ไปเอามาทางขวาแม็ก ให้ทะลุช่องมาเจ็ดแปดจังหวะเดียวซามเราโอ้โห จังหวะนี้ ออกหลังไปครับดูให้บอลจังหวะเดียวกันแม่นครับมาสักครู่ครับสำหรับมิดฟิลด์ ใช้ตัวเล่นไม่เยอะครับในการจบสกอร์ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็โอ้มือครับ จังหวะนี้มือไปเหนี่ยวจากด้านหลังครับฟาวล์แน่นอนครับ เนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันก็รู้จักขอโทษกันครับในสนามฟุตบอลครับเป็นเรื่องที่ดีครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันนี่เราไม่ได้ตั้งใจเราขอโทษกันครับ ตาม ให้ตรงกลางมาสวยแล้วจังหวะนี้จับบอลแล้วก็แหมมันลึกไปหน่อยแล้วจังหวะพาบอลทะลุขึ้นหน้าเราเล่นเร็วทันทีสวยครับมาแล้วทางขวาครับเล็ก ให้ตรงกลางมาว่างครับมัน กุลศิลป์ให้เล่นต่อทางซ้ายว่างแล้วเปิดจังหวะเดียวไม่ผ่านเก็บลงมาได้มันเอาลงไปแย่งกันเองเจดลูกนี้ต้องโอ้โหเล่นน่ากลัวอันตรายครับ ยังได้อยู่ครับมิดฟิลด์อาร์มปล่อยบอลไหลแล้วไปต่อดูว่าใช้ความเร็ว speed หนีมาแล้วจะเปิดไปเสาสองไม่ผ่านจังหวะสองยังได้ทีมิดฟิลด์แต่งลูกนี้แล้วไหลมาอาร์มแต่งเข้าซ้ายยิงโอ้โหเสาแรกปัดทิ้ง มาผู้สาตัววันนี้ super save หลายต่อหลายครั้งครับจะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนาม ทางด้าน มุสลิมจอมทองครับมีขยับอีกคนนึงครับตอนนี้ เติมความฟิตลงมาครับความสดลงมาบ้างครับสำหรับมุสลิมจอมทอง เจดโอ้โหแย่ที่บอลสวยครับเปิดเปลี่ยนแกนมาทางขวาลูกนี้ไม่ทันครับสำหรับมิดฟิลด์ ให้ตรงกลางมาว่างครับ เอาขึ้นมาเองครับมันสับหลอกไปต่อแทงต่อโอ้โหเพื่อนจับไม่ได้ครับเล็ก เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับมิดฟิลด์เล่นสั้นทันทีครับ เปิดยาวก็ไม่ดีครับจังหวะนี้มิดฟิลด์ ทั้งสองทีมตอนนี้ความแม่นยำในการผ่านบอลเริ่มจะน้อยลงครับ เปิดฉลับโอ้โหแม่จะดึงจังหวะหลอกลูกนี้ไม่ผ่านยังได้ตรงกลางของมุสลิมจอมทองครับ เอาพลิกได้หรือเปล่าเข้าขวามาลี่ลองดูโอ้โหลูกนี้ ยัง super save ครับผู้รักษาประตูแม่มีเซฟสวยๆเหมือนกันครับแต่มุมเล่นสั้นทันทีครับมันอีกครั้งนึงคืนมาเพื่อน จับลงลูกนี้ไม่ยังเข้าข้างในไม่ได้ครับโตลุมสองคนเอาเอาชนะมาได้ตรงกลาง แทงต่อทางขวาแล้วยิงหักข้อไปเสาสองไม่มีใครครับจังหวะสุดท้าย การเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับมิดฟิลด์ สกอร์แรกของเกมยังไม่มาเลยครับสกอร์เรื่องเวลานี่ดูครับ เหลือแค่นาทีเศษครับ พอย้อนกลับมา หนึ่งสองแม็ก วนหลบไปทางแคบสวยครับเจ็ด ขยับหลอกล่ออยู่ดูครับโดนลุมสองคนเจ็ดไหลทะลุช่องทางขวาแม็กสุดเส้นคืนหลังมาแม่แต่ยังสั้นเกินไปครับ ยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้จังหวะสุดท้ายครับ ทุ่มยัดเข้าในมาเจ็ด แม็ก เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายครับ จ่ายยัดเข้าในมาแซม ตรงกลางว่างครับมิดฟิลด์ดูครับยังเจาะไม่ได้ต้องย้อนกลับมาแม็กโอ ขอสั้นๆโอ้โห เนี่ยตอนนี้ท้ายเกมเริ่มจะเน้นความแน่นอนครับสำหรับมุสลิมจอมทองครับไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนครับเอาหลบมาได้เจดพลิกเข้าในมาจังหวะนี้จะหลบโอ้โหสองคนแซมเข้าซ้ายลองดูก็โอ้โหไม่เอาผู้สาตูยังปัดทิ้งครับ จังหวะนี้บอลมันก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ตรงกรอบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าผู้รักษาประตูก็ไม่ไว้ใจครับ ยังได้เป็นเตะมุมนะฝั่งซ้ายครับมิดฟิลด์ยกไปเสาสองเหมือนเดิมเอาแล้วปัดมาจังหวะนี้เจดเข้าขวายิงเล่าไม่ได้ครับโอ้โหแม่ดูครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูหรือเปล่าครับ ให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับโอ้โหเจพยายามบอกผู้ตัดสินว่าบอลชันแหลบครับแม่จังหวะนี้ ผู้ตัดสินให้เป็นแค่ตั้งเตะครับ เอาครับ มาหลบมาหนึ่งคนสวยท้ายเกมยังไงครับจังหวะนี้เข้าขวาขวาสุดมีครับจับแล้วลูกนี้ เปิดไปโอ้โห ตรงกลางไม่แม่นเองครับ อ่า อ่าช่วงท้ายเกมตอนนี้ทั้งสองทีมเริ่มจะกดดันครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วเวลาจริงหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครึ่งเวลาแรกสกอร์ยังไม่ขยับเขยื้อนเลยครับ เสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเกมระหว่างมิดฟิลด์กับมุสลิมจอมทองครับมา ปานเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ท้ายเกมจริงๆแล้วตอนนี้มิดฟิลด์ เอฟ ซี ครับทิ้งยาวขึ้นมาแล้วก็ไม่มีใครครับ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลา